ทุกคนเคยเจอกับปัญหานี้กันไหม เพื่อนมัวแต่หิวไม่ช่วยตีป้อม จนเกมพลิก เรามีทางออกให้ทุกคนแล้ว ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมสิวะ
พบกับไอเทมสุดพิเศษจาก RoV Pro League กรอบโปรไฟล์สุดเท่ อิโมจิสุดเฟี้ยว และเอฟเฟกต์วาร์ปสุด cool ว้าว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 จัดเต็มแบบยกเซตในราคาพิเศษเพียง เก้าสิบเก้า คูปอง โอ้โห หนึ่งร้อย มีทอน รีบจับจองกันเป็นเจ้าของได้ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน ถึง เก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า เท่านั้น อย่ามัวรอช้า รีบเข้าเกมเลย เดี๋ยวซื้อไม่ทันนะ
พบศึกตัดสินแชมป์เพียงหนึ่งเดียวของ RoV Pro League สองพันยี่สิบสอง Winter วันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมนี้ เริ่มถ่ายทอดสดเที่ยงตรง อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย